ก่อนอื่นต้องสวัสดีครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของโหน่ง Run&Onsound ครับ มื้อนี้ครับผมได้มีโอกาสพาแม่ครับ มางานฌาปนกิจญาติผู้ใหญ่ทางสายของคุณแม่ผมนะครับ ที่อยู่อำเภอสว่างแดนดิน หมู่บ้านชุมพลครับ ซึ่งตอนนี้ศพก็ได้เคลื่อนมาถึงวัดป่าแก้วชุมพลครับ กำลังอยู่ในพิธี ผมก็เลยเดินลงมาบนตรงกุฏิบูรพาจารย์วัดป่าแก้วชุมพล ซึ่งจะเป็นกุฏิที่เจ้าอาวาสทั้งสามหลวงปู่ครับ ได้มาจำพรรษาอยู่นี้ ตั้งแต่หลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่สิงห์ทอง แล้วก็หลวงปู่อุ่นหล้านะครับ เพิ่นมาจำพรรษาตามปี พ.ศ. ที่อยู่ในป้ายนะครับ ก็จะเป็นกุฏิยกพื้นสูง เหมือนกับว่าเป็นสร้างเป็น ตอนนี้ก็คือบ่มีเจ้าอาวาสมาจำพรรษาอยู่นี้ ก็เลยเฮ็ดเป็น น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นที่แสดงประวัติของหลวงปู่ทั้งสามนะครับ ที่อยู่ตอนเพิ่นจำพรรษาอยู่กุฏิหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันครับ เป็นทรงกุฏิสมัยโบราณเลยครับ แล้วก็จะมีรูปถ่ายของพระอาจารย์ ของหลวงปู่ทั้งสามองค์ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ดังๆในเมืองไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่อุ่นหล้าครับ เจ้าอาวาสที่อยู่กุฏิหลังนี้เป็นองค์ล่าสุดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปเหมือนครับ ไว้ให้ศาสนิกชนมาไว้กราบไหว้นะครับ ข้างในก็จะมีรูปเหมือนอยู่ในห้องกระจกครับ เดี๋ยวเดินไปอยู่ฝั่งทางนั้นเบิ่งครับว่ามีจั่งใด จริงๆเพิ่นห้ามขึ้นนะครับ เพิ่นห้ามขึ้นไป เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ไว้ให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชม ก็จะต่อออกมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เนี่ยครับ เป็นห้องเล็กๆอีกโซนหนึ่ง ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นซานย่างมาทางข้าง ตรงนี้ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นสร้างไว้เพื่อเดินกรรมฐานหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นเหมือนกับทางเดินไป แต่ว่าเพิ่นติดป้ายว่าห้ามเข้า ก็จะมีโครงเหมือนกับเป็นราวกั้น เป็นราวสแตนเลสนะครับ สร้างไว้ วันนี้เงียบสงบนะครับ ห่างออกมาจากหมู่บ้านชุมพลประมาณ 2 กิโลนะครับ โดยประมาณครับ ซึ่งเป็นวัดป่า ตอนนี้ประเพณีครับ หลังจากที่ทำพิธีทางศาสนาที่ศาลาการเปรียญนะครับ ตอนนี้ก็ศพก็มาถึงตรงเมรุที่ฌาปนกิจครับ ประเพณีจะต่างกันนะครับ ระหว่างทางชุมชนที่ผมอยู่กับชุมชนทางจังหวัดสกลนครครับ เรียบง่ายครับ ด้วยประเพณีอาจจะเป็นวัดป่านำนะ ที่เห็นแปลกๆก็คือมีลูกหลานชาวบ้านเพิ่นเนี่ยนะครับ มาเข้าแถวกัน <laughs> อาจจะเป็นเหมือนกับหว่านเหรียญครับ เหมือนกับโปรยทานนะครับ แต่ถ้าเบิ่งครับว่าสิเป็นแบบใด ก็จะเหมือนกับรอรับโปรยทานโปรยเหรียญนะครับ หลังจากที่ญาติพี่น้องทางผู้เสียชีวิตครับ ขึ้นไปส่งกันเทื่อสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนศพเข้าสู่เมรุ แล้วก็ประชุมเพลิงครับ แล้วเรารอเบิ่งบรรยากาศข้างล่างครับ เนี่ยครับ
โซดานี่ ถ้าน้ำก็ตักกินบ่เป็นนี่นะ
อยู่ทางนี้เท่าที่สังเกตเบิ่งบ่มีการถวายผ้าบังสุกุลนะครับ โดยแขกที่มาร่วมในงานบ่มีครับ นี่คือเรียบง่ายที่สุดครับ มันแล้วแต่ประเพณีของแต่ละถิ่นนะครับ ที่จัดขึ้นมา แต่ทางนี้จะง่ายครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเด็กๆนะครับ ที่ยืนเข้าแถวกันอยู่นี่ครับ ว่าสิเฮ็ดหยังกัน มารอลุ้นกันครับ
สัวกันว่าหนึ่ง สอง สาม สูจังแล่นเด้อ ตั้งแล่นเลย
ผู้ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวสิเบิ่งควนให้
ว่ามาทำสีน้ำไม่เด้อ
ไปได้กินก็ตำได้ย่าง
<laughs> ญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านก็ยังอยู่ กัน เนืองแน่นนะครับ เยอะครับถือว่าเยอะเลยครับเนี่ย มาเบิ่งไฮไลท์ครับรอชมไฮไลท์ มีกองเชียร์นำครับ <laughs> มีกองเชียร์นำ ก็เป็นการโปรยเหรียญแหละครับแต่ว่า <laughs> สีเหตุจังไหนกัน <laughs>
นักเรียนทั้งหมด ตรง เตรียมตัว เรียนให้มันได้ทุกคน ไปด้วยกันนั่นล่ะ
ใกล้แล้วครับ อันนี้ก็ รอหว่าน เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มหว่านแล้วครับ เป็นการโปรยทานนะครับให้กับแขกที่มาร่วมงาน แล้วผมก็สิขอเก็บจักเหรียญหนึ่ง <laughs> บ่ทันครับบ่เป็นหยังครับถือว่า เป็นโปรยทาน นี่ครับ ก็จะเป็นเงินเหรียญครับส่วนหลาย ให้แขกผู้มีเกียรติได้เก็บไปเป็นขวัญถุงครับ เนี่ยครับเสร็จสิ้น แล้ว มาเบิ่งแหน่ได้หยังแหน่สัมภาษณ์แหน่ ถ่ายลง YouTube ได้นี่ ถ่ายลง YouTube ได้นี่ขอเบิ่งแหน่ได้หยังแหน่ ฮ้อนบ่อ้าวหล่น อันนี้ได้จักเหรียญ นับเบิ่งดู จักบาทนี่2บ่
ครับ
อันนี้2 บาทบ่
ครับ
อ๋อได้หลายอยู่ได้นี่เนาะ เนี่ยครับก็จะเป็นความสนุกสนานของเด็กน้อยครับที่มารอเก็บ สกาเนาะเป็นอาจจะห้องสกาหรือเปล่า
ในห้องสองคน
เนี่ยอันนี้ก็ได้ครับมาแกะแล้ว <laughs> ได้จักอันแล้วล่ะลูกละเออนี่มีทั้งเหรียญมีทั้งลูกอมนะนี่เออ นี่ถ่ายไปลง YouTube ได้นี่ จักบาทละนี่ อันนี้จักบาทนี่ เพิ่นใส่มาจักบาทนี่
มัน
อันละ 2 บาท
2 บาทบ่ โอ้ นี่นะ อันนี้เด้ อันนี้นี่ โอ้ เหรียญ 10 นะนี่ เนี่ย เหรียญ 10 ได้นี่ลูก มันจะมีลูกอมนำครับ ลูกอมฮอน นี่ก็ส่วนใหญ่สิ 2 บาท 2 บาท 3 บาทพุ้นแหละนี่
ได้หลายแล้ววะ
อันนี้ 3 บาทพุ้นแหละเนาะนี่เนาะ นี่
สามคนนี่
ผู้นี่นักธุรกิจเห็น
<laughs> หลังจากเพิ่น
เขาจับของฮ้อน
อันนี้เพิ่นฮ้องโปยหยังครับ โปยสกาบ่ หรือหยังฮะ เพิ่นฮ้องหยังฮะ
กระพึก
กระพึก
กัลปพฤกษ์ อ๋อ ฮ้องว่ากัลปพฤกษ์ ครับ
ทางอื่นเขาเอิ้นจังได๋กัน
อืม
โต
อยู่ทางบ้านเลย
มาแต่นคร
แม่นครับ มาแต่นครครับ
ลูกผู้ใด
ผมลูกแม่หนู
นุกเกน
แม่นครับ
น้องศรีนคร
แม่นครับ ลูกน้องไอ้ศรี
มันอยู่ไส มันผ่านนุกเกนนี่
อยู่บุญ อยู่เฮือนอัน
บ่เห็นเขา
ป้าป๋า
เขามันบ่
แม่นครับ อยู่เฮือนป้าป๋า
มานั่นบ่
ป้า แล้วก็ 83 แล้ว
ว่าบ่แม่นลาว
อันนี้ก็ญาติพี่น้องทางบ้านชุมพลครับ
โอ้ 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 อันนี้ไปเพียแม่อยู่ขึ้นรถซาเล้งบ่
ครับ
บ่แม่อยู่
นั่นละ
อันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องทางบ้านชุมพล สายแม่ผมครับ
เมื่อใดสิพากันเมียบัด
สิเมือมื้อนี้แหละครับนี่
เอ้า
ครับ
อันลุงเลิ่นเด้
ลุงเลิ่นเพิ่นเสียแล้วได้ พ่อผมเสียตั้งหลายปีแล้ว
โอ้ แม่ป้าลุงเกณฑ์เราไปจอยเฒ่าคักเนาะ
ครับ
ว่าเสีย